Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะเมกัสนะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ที่ Prestige Motor Town ถนนวิทยุไป วันนี้มีถ่ายงานกับ Bunny ซูซี่พี่สาวคนสวย วันนี้เราก็จะถ่ายเป็นแนวสาวช่าง อันนี้ costume ของเรา
แนทไปขอหมีกันมาไปขอเอาแค่หมีกันก็ได้แนท
นัตตี้พับขาสูง
ย่า นี่ช่างภาพของเรา พี่เอ็กซ์ bye หน่อย
สูงเลย
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ bye bye เร็ว
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะอัดวิดีโอกัน
วิ่งเนี่ยตายแล้ว
ไอ อันนี้เราก็จะไปเป็นยืนอยู่ตรงตามเสานะคะ แล้วพอเปิดเพลงเราก็เต้นตามจังหวะค่ะ เสานี่ <laughs> เอ้ยอันนี้ชุดแรก
พับขาแบบว่า
ชุดแรก นี่ชุดหมี อ่ะให้ดูของพี่สุ
คนเดียวก็ได้
อ๋อวันนี้ อันนี้คือสตูดิโอเรา <laughs> งั้นเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวถ่ายกันนะ ทำสมาธิก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย